นิทานอีสปเรื่องหมูป่ากับหน้าไม้ หมูป่าตัวหนึ่งมีนิสัยเกเรเที่ยวอันธพาลไปทั่วขอบทำร้ายและรังแกสัตว์ต่างๆ วันหนึ่งขณะที่มันไปเดินเล่นแถวต้นไม้ใหญ่ที่นายพรานกำลังทำการดักสัตว์อยู่ มันเห็นหน้าไม้ของนายพรานวางไว้ ด้วยความที่มันไม่รู้จักว่าหน้าไม้คืออะไร จึงคิดจะหยิบขึ้นมาเล่น นายพรานเห็นจึงพูดว่า เจ้าอย่าหยิบมันขึ้นมาเล่นนะ มันอันตรายเจ้าอาจตายได้ สิ่งนี้นะหรือที่ท่านบอกว่ามันอันตราย ข้าไม่เชื่อท่านหรอก ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลย หมูป่าจอมเกเรไม่เชื่อฟังหยิบหน้าไม้ขึ้นมาเล่น ด้วยความคะนองมันจึงเกี่ยวหน้าไม้ทำให้ลูกดอกพุ่งเข้าปักตรงหัวใจตายทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อผู้ใหญ่ตักเตือนด้วยความหวังดี ผู้น้อยควรเปิดใจรับฟัง พุทธภาษิตปมาทมมนุยุนชันติพาลาทุมเมทิโนชนา คนพาลมีปัญญาสามย่อมประกอบแต่ความประมาท นิทานอีสปเรื่องหมาป่าท้องแก่กับหมู หมาป่าตัวหนึ่งตั้งท้องแก่มันเห็นหมูอยู่เล้าตัวเดียวมันพูดกับหมูว่า ข้าจะขออาศัยสักคืนหนึ่งได้ไหม หมูก็ให้หมาป่าอยู่ รุ่งขึ้นมันก็บอกให้หมาป่าออกไปจากเล้าของมัน เมื่อคืนข้าคลอดลูกมาแล้วห้าตัวข้าคงจะเดินไม่ไหวและเจ้าก็คงจะเห็นว่าลูกข้ายังเล็กๆ อยู่ทั้งหมดเจ้ารอหน่อยได้ไหม หมาป่าขอร้อง เมื่อช่วงฤดูหนาวมาถึงหมูก็เข้าไปทวงเล้าคืนแต่หมาป่าขู่และตะคอกใส่หมูว่า ถ้าเจ้ากล้าก็ลองดูซิพวกข้ามีกันหลายตัวส่วนเจ้าตัวเดียว ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ลูกๆข้ากินเสีย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนอกตัญญูไม่รู้บุญคุณคนจะไม่ได้ดี พุทธภาษิตสัพพัญเจปทวึทชชานาตัญยุมพิราทเย ถึงให้แผ่นดินทั้งหมดก็ยังคนอกตัญญูให้จงรักไม่ได้ นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับแม่ม้า ลูกหมาป่ากำลังจ้องไปที่ฝูงลูกม้า มันเดินไปหาฝูงลูกม้าฝูงนั้นและถามแม่ม้าว่า ทำไมลูกม้าตัวนั้นถึงเดินไม่ค่อยทันลูกม้าตัวอื่นล่ะ ขาเขาเป็นอะไรหรือ ทำไมพวกเจ้าไม่พาไปรักษาหรือว่าพวกเจ้าไม่รู้ว่ารักษาอย่างไร ข้ามียาที่จะรักษาให้ลูกม้าตัวนั้นหายได้ หมาป่าพูด แม่ม้าพูด ขอบใจเจ้ามากหมาป่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็รักษาขาข้าให้หายได้สิขาของข้าเดินไม่ถนัด เจ้าช่วยดูให้หน่อยสิ หมาป่าตอบตกลง หมาป่าจึงเดินไปหาแม่ม้ายืนอยู่หลังแม่ม้า แม่ม้าได้โอกาสก็คิดสั่งสอนเลยใช้ขาด้านขวาเตะหมาป่าจนฟันแตกละเอียดเลือดไหลเต็มปาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วย่อมมีการกระทำที่แสดงว่าเป็นคนชั่ว พุทธภาษิต นอฉัจจาวสโลโหติ นอฉัจจาโหติ พร่าวมโน กัมมุนาวสโลโหติ กัมมุนาโหติ พร่าวมโน ใครๆจะเป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ ใครๆจะเป็นคนประเสริฐเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ คนจะเลวก็เพราะการกระทำความประพฤติ คนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำความประพฤติ นิทานอีสปเรื่องกวางกับหมาไล่เนื้อ นายพรานออกล่าสัตว์ในป่าใหญ่พบกวางตัวหนึ่งจึงหยิบหน้าไม้ยิงกวาง นายพรานยิงถูกกวางแต่โดนที่ไม่สำคัญ กวางจึงหนีต่อไปได้ มันวิ่งไปที่แม่น้ำสายหนึ่งกวางเหลียวหลังมองเห็นนายพรานกับหมาไล่เนื้อวิ่งตามมาติดๆ มันไม่มีทางหนีจึงตัดสินใจโดดลงแม่น้ำ แม้ในแม่น้ำจะกว้างใหญ่น้ำไหลเชี่ยวแค่ไหนกวางก็ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ฝ่ายหมาไล่เนื้อกระโดดตามกวางลงไป นายพรานร้องห้ามให้กลับมาแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ หมาไล่เนื้อว่ายตามกวางไปได้ไม่นาน พอเห็นกวางเริ่มจมน้ำมันจึงหันหลังกลับ แต่เนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวมากจึงทำให้มันหมดกำลังที่จะว่ายกลับ ทำให้มันจมน้ำตายไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำการหุนหันพลันแล่นย่อมได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง พุทธภาษิต พลานมิวปักกานังปาโตปตนโตพยัง เอวังชาตานมัจจานังนิจจังมรณโตพยัง ภัยของสัตว์ผู้เกิดมาแล้วย่อมมีเพราะต้องตายแน่นอน เหมือนภัยของผลไม้สุกย่อมมีเพราะต้องหล่นในเวลาเช้าฉะนั้น นิทานอีสปเรื่องฆาตกรกับจระเข้ ฆาตกรฆ่าคนตายวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า บรรดาญาติผู้ตายต่างพากันตามไล่ล่า เขาวิ่งมาจนถึงริมแม่น้ำ เขาเห็นสิงโตนอนหมอบอยู่บนฝั่งเขาเองรู้สึกหวาดกลัวจึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ขณะที่กำลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้ได้เจอเข้ากับงูพิษแผ่แม่เบี้ยและฉกลงมาที่เขา เขารีบปล่อยมือจากต้นไม้ทำให้เขาล่วงลงจากต้นไม้หล่นไปในแม่น้ำ เมื่อจระเข้เห็นจึงรีบว่ายน้ำมาหาแล้วจับเขาเพื่อจะกินทันที ขณะที่เขากำลังจะโดนกินนั้นเขาได้พูดกับจระเข้ว่า ปล่อยข้าไปเถิดท่านจระเข้อย่ากินข้าเลย ไม่ได้หรอกเจ้าคนชั่วคนชั่วจะต้องได้รับกรรมที่ก่อเจ้าจะต้องได้รับโทษเจ้าลองคิดดู เจ้าหลบหนีพวกคนเหล่านั้น หนีสิงโตหนีงูพิษ แต่สุดท้ายเจ้าก็หนีมาเจอกับข้าจนได้ นั่นเป็นเพราะผลกรรมที่เจ้าก่อไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อกรรมเช่นไรย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น พุทธภาษิตสานิกัมมานินยันติทุกคอตออึกรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ